คันนี้ผมให้เป็น MU เซเว่น ที่สวยที่สุดเท่าที่ผมติดตั้งมาเลยครับ
นี่นะครับพามาพบกับอีกคันหนึ่งเป็นรถที่อายุเยอะแต่ว่าเลี่ยมมาก คันนี้นะครับเป็นตัว ISUZU MU เซเว่น ครับ คันนี้นะครับเป็นสีน้ำเงินน้ำเงิน แต่ว่าลูกค้าดูแลรักษารถดีมากครับ แล้วก็ตกแต่งมาได้ก็ลงตัวเลยมาเรามาพาไปดูกันครับ เริ่มจากล้อครับ เป็นขอบ ยี่สิบ จับด้วยยางของ Pirelli นะครับ Scorpion ชุดเบรกครับ เน้นๆอ่าส่วนโช้คนะครับ ก็เป็นจาก Hotbit ตัวปรับได้นะครับ เป็นตัว sub tank แยก อันนี้จะเป็นส่วนของด้านหน้านะครับ แล้วก็ลูกหมากกันโคลงนะครับ
จากโมโมด้านหลังก็เช่นกันนะครับ ล้อขอบ ยี่สิบ จาก เอ เอฟ จับด้วยยาง Pirelli Scorpion ครับ แล้วก็ชุดเบรกแบบสวยๆ โช้คหลังก็ Hotbit ครับ sub tank แล้วก็ท่อจากลำ Header คันนี้ติดตั้งเป็นแบบเชื่อมนะครับ ลูกค้าเลือกไม่ได้เพราะว่ามันต้องเชื่อมอย่างเดียวครับ ตอนนี้ก็กำลังสร้างฉากนะครับ เพื่อรับแรง เมื่อเสร็จแล้วนะครับในการสร้างบุตรเราก็จะพ่นสีครับเพื่อกันสนิมครับพอพ่นสีเสร็จนะครับ ก็เริ่มติดตั้งตัวแขน Z-Link เข้าไปครับ แขนเป็นชนิดบอลจอยนะครับ สีดำลูกค้าบอกเพื่อให้กลมกลืนและเนียนกับตัวรถครับ เพราะโช้คเองก็เป็นสีดำตัดส้ม เมื่อติดตั้งตัวแขนเสร็จแล้วนะครับ เราก็ตัดตัวน็อตที่มันเกินออกมาครับ เพื่อไม่ให้บาดยางอะไหล่ครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับตัวนี้ MU เซเว่น ติดตั้งแขน Z-Link นะครับ ชนิดบอลจอยสีดำแบบเชื่อมกับเสื้อเพลาไงครับ สวยโดดเด่นดูมีอะไรเลยสำหรับ MU เซเว่น คันนี้นะครับ ลูกค้าเป็นคนที่สนใจรายละเอียดมากครับ เราก็ต้องพูดคุยสอบถามปัญหาวิธีการแก้แล้วว่ามันจะช่วยอะไรได้บ้าง เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็เอาลงครับ เข้าสู่ขั้นตอนต่อไปเพื่อจะทดสอบ คันนี้นะครับ ลูกค้าค่อนข้างรักรถและดูแลรถดีมาก เขารู้สึกว่าเขาชอบคันนี้ครับ แล้วก็เลยแต่งให้มันดีที่สุด อะไรที่ว่าดีก็ก็พยายามใส่มาครับ จริงโช้คเป็นชุดที่สองนะครับ คันนี้ ต้องบอกว่าสวยๆ คลีนๆเลยครับ คันนี้ดูดีมาก ผมให้เป็น MU เซเว่น ที่ดูดีที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่าผมเองก็ติด MU เซเว่น มาเยอะ คันนี้ถือว่าดูดีมาก จากนั้นก็เข้าสู่การทดสอบนะครับจากที่ได้ลองขับนะครับ ผมมองว่าโดยปกติรถรุ่นนี้จะเป็นรถแหนบก็จริง แต่เป็นรถที่ค่อนข้างนิ่ม แต่คันนี้พอติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ มีความนิ่งมากขึ้น ลดอาการท้ายไม่ออกครับ อยู่มากขึ้น นิ่งมากขึ้น มีอาการแค่หน้านิ่มครับ ก็แนะนำลูกค้าไปแล้ว เสร็จแล้วครับ หล่อๆเนียนๆเลย ใครนะครับที่ใช้ MU เซเว่น อยู่แล้วมีปัญหาเกี่ยวกับช่วงล่าง แก้แล้วแก้ยังไงก็รู้สึกว่ายังไม่จบสักที ปรับโช้คแข็งก็แล้วก็ตึงตังไป ลองติดตั้ง Z-Link ดูครับ รถคุณจะเปลี่ยนไป คันนี้เองนะครับ เมื่อติดตั้ง Z-Link ไปแล้วก็ปรับโช้คลงเช่นกันครับ ให้หลังที่นิ่งแน่นมากขึ้นครับ ส่วนตัวนี้ด้านหน้าเป็น torsion bar นะครับ จะมีความนิ่มมากเกินไปก็แนะนำลูกค้าไปแล้วว่ารีวาลโช้ครอบหน้าอาจจะปรับเรื่องขายุบให้มันมีกระชับหรือแน่นมากขึ้นครับ หลังจากติดตั้งนะครับ สอบถามลูกค้าลูกค้าบอกว่าดีมากครับ ดีครับ ขากลับผมลองปรับเทียบดู เขาบอกว่ารู้สึกรถนิ่งขึ้นมาก ใครอยากนิ่งให้ zlink ช่วยครับ